สุขอย่าไปเล่าเศร้าอย่าไปพูดเพราะไม่ใช่ทุกคนจะหวังดีกับเราในโลกนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ยิ้มให้คุณและหวังดีกับคุณเสมอไปและไม่ใช่ทุกคนที่ฟังเรื่องราวของคุณจะอยากเห็นคุณมีความสุขนะคะบางคนยิ้มต่อหน้าแต่แอบนินทาลับหลังและบางคนฟังเรื่องเศร้าของคุณเพียงเพื่อที่จะเอาไปเล่าต่อ บางคนกอดต่อหน้าเพื่อที่จะแทงข้างหลัง แบบนี้พี่หญิงบอกเลยนะคะว่ามีให้เห็นเยอะมากๆคนที่ไม่หวังดีกับคุณเนี่ยอาจจะอิจฉาและใช้ความสำเร็จของคุณมาตำหนิบางคนนะคะหาข้อด้อยในความสุขของคนอื่นเพื่อลดค่าความสำเร็จบางคนไม่ได้ฟังเพื่อปลอบใจแต่ฟังเพื่อสะใจเรื่องเศร้าของคุณอาจจะกลายเป็นเรื่องเล่าเพิ่มสีสันในวงนินทาของพวกเขาก็ได้ เก็บเรื่องสำคัญไว้ให้คนที่คุณไว้ใจจริงๆคนที่รักคุณค่ะเขาจะยินดีกับความสุขของคุณและอยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณเศร้าที่สุดมองคนให้ลึกมากกว่าภายนอกนะคะไม่ใช่ทุกคนค่ะที่แสดงออกมาว่าเป็นมิตรแล้วจะเป็นมิตรจริงๆอย่าให้ทุกคนเข้าถึงทุกเรื่องในชีวิตของคุณค่ะเพราะบางคนเข้ามาเพื่อเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกับคุณแต่บางคนเข้ามาเพื่อขโมยพลังและลดคุณค่าในตัวคุณ